ในชื่อว่าหอยทรายน้ำจืดรมควันนั่นเองค่ะ อาหารพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในวิถีชุมชนมุสลิม 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันนี้ก็คล้ายกับว่าเป็นเมนูที่เป็นยอดนิยมไม่เพียงแต่สร้างอัตลักษณ์ทางอาหาร แต่ว่ายังสร้างรายได้มหาศาลให้กับคนในพื้นที่ค่ะ แอเตาะนะคะพบมากในแม่น้ำสายสำคัญของชายแดนใต้ โดยเฉพาะแม่น้ำสุไหงโกลกค่ะ ชาวบ้านมักออกหาหอยแอเตาะนำมาเป็นของทานเล่นอันดับต้นๆค่ะ ที่ขายเป็นอาชีพเสริมด้วยวิธีการทำแบบดั้งเดิม คือนำหอยมาล้างให้สะอาดหมักด้วยสมุนไพรพื้นบ้านอย่างตะไคร้ ขิงกระเทียมและเกลือ ก่อนที่จะนำมาย่างบนไฟนะคะ บนพื้นไม้ไผ่ให้หอม เนื้อหอยจะมีสีขาวรสชาติหวานมันเค็มกำลังดี ถือว่าเป็นของทานเล่นอันดับต้นๆของชายแดนใต้ค่ะ ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยนะคะ ถ้าข้ามไปยังประเทศมาเลเซีย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมเช่นเดียวกันค่ะ นางสาวภาวินาดาโอะนะคะ ชาวตากใบนะคะ ต่อยอดสู่สูตรอาหารนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นค่ะนำสูตรดั้งเดิมที่แม่เคยขายในประเทศมาเลเซีย มาพัฒนาสร้างความหลากหลายจนกลายเป็นแอเตาะสไลกะนา CPC ค่ะ เจ้าของรายแรกนะคะ ที่นำหอยแอเตาะย่างถึง 10 รสชาติด้วยกันค่ะ มีทั้งรสชาติดั้งเดิม ต้มยำปาปริก้า บาร์บีคิว สไปซี่ ชีส หวาน เผ็ด บูดู แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ เพื่อเอาใจผู้บริโภคที่นิยมรสชาติจัดจ้านมากขึ้นนั่นเองค่ะ
โดยแม่ค้ารุ่นแรกนะคะ จะขายหอยค่ะวันละ 60 กระสอบ 2,400 กิโลกรัม สร้างรายได้กว่า 100,000 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะนางสาวภาวินาก็ได้สืบสานกิจการปรับสูตรให้ถูกปากกับคนไทย และขยายตลาดมายังจังหวัดนราธิวาสขายหมดทุกวันค่ะ รายได้มั่นคง แม้เพียงจะเปิดขายในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้ไม่นานนะคะ หอยแอเตาะค่ะขายในราคาเพียงห่อละ 20 บาท รายได้เฉลี่ยวันละ 15,000 บาทค่ะ ขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง แวะไปทานกันได้นะคะ หลักๆค่ะก็จะขายอยู่ที่อำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ ในพื้นที่หาดนราทัศน์ริมเขื่อนอำเภอตากใบค่ะ ขายอยู่ที่หน้าบริษัทประยูรอำเภอปาเจาะนะคะ ขายอยู่ที่หน้าเซเว่นและอำเภอสวยกโลกค่ะ ขายอยู่ที่ตลาดเปิดท้าย สั่งล่วงหน้าได้ค่ะที่ 086 491 6757 ค่ะ